ปู่ย่ารักลูกผูกดังดวงใจ วันนี้ปู่มา จากไป น้ำตาหนักไหล ลงบนใบหน้า หลานหิวปู่อดแม่ ลูกอิ่มแม่ยิ้มกายา ลูกชั่ว ลูกเลวลูกดีอ้อมกอดแม่นี้พร้อมที่อภัย ตอนเจ้ายังเล็กแม่เฝ้าแป่งไว้ เปล ร้องโอ ละเฮกล่อมลูกให้นอนสบาย ลำบากยากจนเลี้ยงลูกอดทนถึงจนเลี้ยงได้